ดวงใจแสนรักตอนที่ สี่สิบเจ็ด แม้จะพยายามขจัดด็อกเตอร์แสงชัยให้ไปพ้นจากเส้นทาง แต่ก็ไม่พ้น ด็อกเตอร์ ยังโทรมาข่มขู่อันวา ว่าตอนนี้แม่ดาวอยู่ในมือเขา หากอันวาไม่ยอมมาพบ จะทำร้ายเธอ อันวาตอบด้วยน้ำเสียงตกใจ ว่าจะไปพบอย่างแน่นอน หลังจากวางสาย ก็หันไปทางแม่ ที่นั่งอยู่ข้างๆ เพราะเธอเล่นเสียที่คาสิโนของพี่แอร์ อันวา จึงจำเป็น ต้องเอาเงินมาจ่ายแทนเธอ ไม่อยากรู้ ว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ร่างจริง แกจะบ้าหรือไง แกก็เห็นว่าฉันนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วที่อยู่กับเขาล่ะ ฉันจะไปรู้เหรอ แกไปตบปากรับคำว่าจะไปพบเขาทำไม ก็เผื่อเป็นแม่นี่ เลิกพูดเล่นได้แล้ว โอเค งั้นแม่ก็กลับบ้านไปได้แล้ว อันว่าจัดการเรียบร้อยแล้ว มันเป็นหน้าที่แกอยู่แล้ว ครั้งนี้เสียไปเยอะเลยนะแม่ เสียเยอะอะไร พี่แอไม่เอาสักบาท แค่เห็นหน้าแก เขาคงไม่อยากได้สักบาท แม่ เขาทำธุรกิจนะ ช่างเถอะช่างเถอะ ต่อไปฉันจะไม่เล่นเสียกันแล้วกัน นี่เหรอที่รับปากอ่ะ ว่าแต่แกเถอะ จะไปพบด็อกเตอร์นั่นเหรอ ก็รับปากไปแล้วนี่แม่ ฉันเลยเป็นห่วงจริงๆ เป็นห่วงอันวาเหรอ เป็นห่วงไอ้ด็อกเตอร์นั่นต่างหาก อย่าเล่นกันถึงตายล่ะ ถึงยังไงก็เป็นพี่น้องพ่อแก โอเค โอเคครับแม่ ถ้าไม่ไปจัดการด้วยตัวเอง เรื่องของด็อกเตอร์ก็คงไม่จบ อันวาคิดจะไปคนเดียว เพราะตอนนี้ก็ยังงอนๆกับฟาโรห์ แต่จูเนียร์ขอตามไปด้วย ไม่ได้นะจูเนียร์ ปีแอร์ไม่ยอมแน่ ก็ไม่บอกเขาแอบไปก็ได้ ยังไงเขาก็ต้องรู้อยู่ดี ออกไปลูกน้องเขาก็เห็น เห็นแล้วไงเล่า เห็นแล้วไง เกิดโกรธขึ้นมา ฉันจะทำยังไง เขาไม่โกรธอันวาหรอก ถ้าจะโกรธก็คงโกรธฉัน ครั้งนี้มันก็ไม่แน่หรอกนะ เขาอาจจะ โกรธอันวาก็ได้ อันวา โอเคโอเค ไปก็ไป ด็อกเตอร์นั่นแค่อยากได้ทอง ถ้าได้ทองมันก็คงจบจบไป อันวา จ้องหน้าด็อกเตอร์แสงชัย หน้าตาที่บวมปูด บ่งบอกถึงการถูกซ้อม รวมถึงลูกน้องพวกนั้น แต่ พวกเขาก็สามารถทำร้ายอันวาและจูเนียร์ได้ อันวายอมยกทองทั้งหมดให้กับด็อกเตอร์แสงชัย แต่ด็อกเตอร์ต้องไปเอาที่ธนาคารเอง ด็อกเตอร์ที่กลัวถูกหักหลัง เขาไม่มีทางยอม ยังไงไม่อันวากับจูเนียร์ต้องไปกับเขาคนหนึ่ง และอยู่ที่นี่คนหนึ่ง จนกว่าเขาจะได้ทอง อันวาตอบตกลง จูเนียร์จะไปกับด็อกเตอร์ ส่วนอันวาจะอยู่ที่นี่ หลังจากจูเนียร์ออกไปกับด็อกเตอร์ พร้อมกับลูกน้องสองคนทำให้อันวาอยู่กับลูกน้องห้าคนของด็อกเตอร์แสงชัย อันวาเอาทองออกมา แจกให้ทั้งห้าคน และบอกให้หนีไปซะ หนีเอาตัวรอด เพราะฟาโรห์กำลังมาที่นี่ หากช้าไปกว่านี้ทุกคนก็จะตาย ด็อกเตอร์แสงชัยจะถูกจับในไม่ช้า หากไปถึงธนาคาร ทั้งห้าเกิดความลังเล เพราะคิดว่าที่แล้วมา ด็อกเตอร์แสงชัยเชื่อถือไม่ได้ และไม่มีประโยชน์อะไร ที่พวกเขาจะทำอะไรอันวา จึงยินดีรับทอง พากันแยกย้ายหนี เมื่อฟาโรห์มาถึง อันวาก็โผล่เข้ากอด เนื้อตัวสั่นเทาด้วยความกลัว ฟาโรห์สั่งลูกน้อง ให้จัดการทุกคน ที่จับตัวอันวามา ถ้าจับเป็นไม่ได้ก็ให้จับตาย อันวาถูกอุ้ม พร้อมกับซบไหล่ของเขา อันวา พี่ขอโทษ ถ้าพี่อยู่กับอันวาคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ เพราะอันวามาช่วยแม่ จะโทษคนอื่นได้อย่างไร ต้องโทษด็อกเตอร์นั่น ฟาโรห์ช่วยอันวาแล้ว ส่วนทางจูเนียร์ยังไม่ทันเดินเข้าธนาคาร ผัวก็มาตาม ลากจูเนียร์ออกไป ทิ้งให้ด็อกเตอร์แสงชัยกับลูกน้อง ยืนเคว้งคว้างอยู่หน้าธนาคาร พวกเขาไม่กล้าหือกับปีแอร์หลังจากนั้นก็ถูกตำรวจจับกุม กว่าจะรู้ตัวว่าถูกหลอก เป็นแผนของอันวา พวกเขาก็ถูกจับซะแล้ว อันวาเป็นผู้ส่งเขาเข้าคุกอีกครั้ง แต่คนที่ไม่เข้าคุก แต่กำลังโดนสอบสวน ยิ่งกว่าสอบสวนก็คือจูเนียร์ จูเนียร์ถึงกับหน้าซีด กลัวแล้วเหรอ ช้าไปหรือเปล่า มากลัวตอนนี้ ทำไมถึงไปอยู่กับไอ้ด็อกเตอร์นั่น ทำไมถึงออกมาจากคาสิโนแล้วไม่บอกฉัน ไปทำอะไร บอกมา บอกบอก ถามเป็นชุดแบบนี้ จะตอบข้อไหนก่อนล่ะ ข้อไหนเหรอ ข้อไหนก็ได้ แต่ต้องพูดความจริง ไปกับอันวา ไปช่วยแม่ ของอันวา โกหก เธออยู่ที่คาสิโนเพิ่งจะกลับไป นั่นก็ถูก แต่ แต่ถ้าไม่เชื่อ ก็ถามอันวาได้นะ ฮึ ฮึอีกแล้ว จะฮึสักกี่ที ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อสิ จะทำยังไงก็ทำ ไม่พูดแล้ว จะเอาไงก็ว่ามาเลย ในเมื่อไม่เชื่อ จะตบจะตี จะว่ายังไง ก็ทำมา ไม่ต้องมาท้า ฉันทำแน่ แต่พอมาถึงที่บ้าน ไม่คิดว่า จอนจะตามมาถึงที่นี่ และจอนก็ได้ช่วยจูเนียร์เอาไว้ แกเป็นบ้าอะไร จะทำร้ายจูเนียร์เหรอ ผมมีเรื่องจะเคลียร์กับเมียผม พ่อไม่เกี่ยว เกี่ยวสิ จูเนียร์ขึ้นไปบนห้องก่อน ส่วนเจ้านี่เดี๋ยวพ่อจัดการเอง ครับ จูเนียร์รีบวิ่งขึ้นห้องไปทันที ขอตัวรอดก่อน ยังดีที่พ่อผัวยังใจดี แกเป็นบ้าอะไร ก็จูเนียร์แอบไปกับอันวา เกิดได้รับอันตราย ถ้าผมไปไม่ทัน ไม่รู้ว่าด็อกเตอร์นั่นจะทำอะไรจูเนียร์ แล้วพวกเขาไปที่ไหนกัน ที่ธนาคาร ดูเหมือนว่าที่นั่นจะเป็นธนาคารที่มีทองของอันวาอยู่สินะ ผมไม่รู้ ผมแค่ไปตามเมียผม แกก็อย่าโกรธจูเนียร์เลย ยังไง เขาก็เพื่อนกัน จูเนียร์ไปกับอันวาก็ดีแล้ว แล้วถ้าจูเนียร์เป็นอะไรไป เขาจะทำยังไง จอนรู้ แล้วถ้าอันวาไปคนเดียว หากเป็นอะไรไปเหมือนกัน ปีแอร์จะรู้สึกยังไง เขาถึงกับนิ่ง พูดไม่ออก จริงสิ ถ้าเขาเป็นจูเนียร์ก็คงไปกับอันวา แต่อันวาคงมีเหตุผลที่ทำแบบนั้น และเขาก็เข้าใจ เพราะหลังจากที่เขาพาจูเนียร์ออกมา ตำรวจก็เข้าจับด็อกเตอร์แสงชัย คงเป็นแผนของอันวา แกนี่มันโง่จริงๆ แกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจูเนียร์กับอันวามีแผนอะไร เอาแต่หึงหวงไม่เข้าท่า โง่ๆแบบแก ฉันเจอมาเยอะนัก สักวัน แกจะเสียเมีย ไม่นะพ่อ แล้วผมจะทำไงดี ผมควรไปขอโทษจูเนียร์ดีไหม แน่นอนสิ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ จูเนียร์คงไม่ยอมคุยกับแกแน่ แล้วผมจะทำยังไง ก็รอก่อนสิวะ อย่างน้อยๆ พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน แต่ผมรอให้ถึงตอนนั้นไม่ได้หรอกครับ ตามใจ พ่อถึงแกไป เขาก็ไม่คุยกับแกอยู่ดี เป็นอย่างที่จอนพูดจริงๆ ไม่ยอมแม้แต่จะเปิดประตู อย่าว่าแต่คุยเลย ทางจูเนียร์ก็กลัวมาก กลัวพี่แอร์จะทำร้าย ขนาดรักยังช้ำไปทั้งตัว ถ้าโมโห และครั้งนี้โมโหมากด้วย ไม่ได้การต้องหาทางหลีกเลี่ยง จึงติดต่อกับอันวา แต่อันวาไม่มีเวลารับสายของจูเนียร์กำลังนัวเนียกับฟาโรห์ทั้งกอดทั้งจูบ หายโกรธพี่แล้วนะ พอได้แล้ว เสียงโทรศัพท์ อาจมีธุระสำคัญ ช่างเถอะ จะเป็นใครล่ะ ก็จูเนียร์ไง อาจมีเรื่องก็ได้ จูเนียร์อีกแล้ว จะมีเรื่องอะไร ก็ไม่เอา ถ้ามีเรื่องสำคัญก็ไว้คุยพรุ่งนี้ คืนนี้ อันวา มีธุระกับพี่ โอเค กว่าจะรู้ว่าจูเนียร์มีธุระอะไร ก็ตอนเช้า จูเนียร์ถึงกับร้องไห้โฮ เพราะตอนนี้ยังติดอยู่ในห้อง ไม่กล้าแม้จะออกไป อันวาก็รีบแต่งตัว เพื่อออกไปพบจูเนียร์ ฟาโรห์ที่นอนอยู่บนเตียง มองเมียที่รีบร้อน จะไปไหนล่ะอันวา ไปช่วยจูเนียร์นะสิ ปีแอร์จะฆ่าจูเนียร์แล้ว ร้องไห้ยังไม่หยุดเลย เป็นเพราะพี่แท้ๆเลย พี่ พี่ผิดอะไร ยังจะมาพูดอีก ถ้าเมื่อคืนรับสายจูเนียร์ก็คงช่วยจูเนียร์ได้แล้ว ยังไงเขาก็เป็นผัวเมียกัน คงไม่ฆ่ากันหรอกมั้ง ว่าได้เหรอ อันวาต้องไปแล้ว เดี๋ยวสิ แล้วพี่ล่ะ ตามมาแล้วกัน อันวาที่ใจร้อน ขับรถมาก่อน อย่างว่า ก็หลง โอ้ยทำไงดีอะทำไมถึงหลงได้อะไม่เคยหลงนี่นาทำไงดีอะแบบนี้ไปช่วยจูเนียร์ไม่ทันแน่ ใช่ใช่ต้องโทรหาฟาโรห์พอคิดได้แล้ว ก็โทรหาฟาโรห์หารู้ไหมว่า จูเนียร์ลำบากมาก ปีนลงจากชั้นสองเพื่อหนีผัวมาซ่อนในรถของพ่อผัว เพื่อหนีออกไป และนั่นทำให้ปีอาหาจูเนียร์ไม่เจอ ค้นจนทั่วห้อง และจับได้ว่า จูเนียร์ปีนหนีจากระเบียง ค้นหาทั่วบ้านก็ยังไม่เจอ ไม่มีทางที่จูเนียร์จะหนีออกไปจากบ้านได้ แม้จะลงมาจากชั้นสองได้ก็ไม่มีทางออกไปได้อย่างแน่นอน เป็นแต่พ่อของเขาจะช่วย ออกมาได้แล้วไม่ต้องหมอบ จอห์นพูดพร้อมกับ มองจูเนียร์ ที่ยิ้มให้กับเขา จูเนียร์นอนหมอบ ในขณะที่จอน นั่งอยู่ ขอบคุณนะครับที่ช่วย ฉันต้องช่วยอยู่แล้ว จะได้ดัดนิสัยมันบ้าง พ่อจอนเห็นนั่นแหละเห็นจูเนียร์แอบขึ้นรถเข้ามา ตอนขึ้นรถ ก็นอนหมอบ อยู่ที่พื้นรถ เขาขึ้นมาจะไม่เห็นได้ยังไง พ่อเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้ ช่วยก็ช่วย อย่างน้อยๆจูเนียร์ก็ลูกสะใภ้ แล้วเราจะหลบไปไหน จะไปหาอันวา หรือว่า จะกลับบ้านนอกเมือง หรือจะไป กับฉัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้าอย่างนั้น ไปที่บ้านฉันแล้วกัน เออ ปีแอร์คงนึกไม่ถึงว่าจูเนียร์อยู่ที่บ้านฉัน ก็ได้ครับคุณจอน แต่งเข้ามาแล้วทำไมไม่เรียกฉันว่าพ่อ เรียกฉันว่าพ่อสิ ครับคุณพ่อ ดีมาก ไม่ต้องกลัว อยู่กับฉัน ปีแอร์ไม่กล้าทำอะไรหรอก ครับ